ผมมาที่ศาลากลางจังหวัดอุดร มาที่ป้อมยามนี่ผมเลยรู้สึกว่าหัวใจเต้นแรง สงสัยผมก็เลยกินกล้วยปิ้งเข้าไปแล้วก็กินเฉาก๊วย รู้สึกจะมีแรงขึ้นมา ลุงสมัยก็นั่งอยู่ด้วยกันนี่แหละ ลุงสมัยก็เป็นฝ่ายจัดสวน ลุงสมัยก็เลยคุยกันถูกคอ น้องชายก็เป็นตำรวจอยู่เตางอยนั่นแหละเลยมอบยันแมงงอดเด้อยันแมงป่องมหาลาภเด้ออันนี้นะ อันนี้นะมันเป็นรูปจระเข้จระเข้นี่นะอายุร้อยสามสิบล้านปี วารโนโซคัสสกลนครเอนซิสผมกับมูเป็นคนหาเห็น แล้วก็ให้กรมทรัพยากรนะพิพิธภัณฑ์สิรินธรนะเพิ่นเอามาไอ้ค้นคว้าเห็นแล้ว ก็เลยผมเลยเอามาติดเป็นสติกเกอร์นี่ เพราะว่าจระเข้อันนี้นะมันอายุร้อยสามสิบล้านปี
จระเข้ตัวเนี้ย
ขับตัวใต้นะแต่ตัวเทิงนะพญานาคเงินพญานาคทองผู้รักษาพระธาตุเชิงซุ้มนะส่วนอันสีแดงๆนะเป็นยันแมงป่องมหาลาภอยู่กงอยู่กลมๆอยู่กลางนะ
หลายขนาดอยู่ในกันน้ำกัน
อยู่ในอันเดียวนี่แหละครับเอา
อ่ะ
ให้แข็งแรงเด้อสุขภาพดีเด้อห้ามอย่างเดียวเด้อห้ามติดหน้าผากเมียเด้อติดรถได้เด้อให้ให้ติดโทรศัพท์ให้ลูกเขยลูกชายเด้อเอามัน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 ร่ำรวยร่ำรวยสุขกายสุขใจ